skincare ตัวเดิมแต่แค่เปลี่ยนวิธีใช้ก็เห็นผลดีขึ้นฮัลโหลสวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ ใช้สกินแคร์ตัวเดิม ส่วนผสมจึ้งๆทุกวัน แต่รู้สึกว่าผลลัพธ์เริ่มนิ่งๆ ไม่เหมือนตอนแรกเริ่มที่ใช้ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่าสกินแคร์ของเราไม่ดีนะคะ แต่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้เขาให้เต็มประสิทธิภาพที่เขาสามารถทำได้ วันนี้นะคะจิ๊บอยากจะมาแชร์ สาม วิธีที่จะช่วยในการ boost skincare ส่วนผสมเดิมๆ ให้เห็นผลได้ดีขึ้นหลายเท่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go trick ที่หนึ่งนะคะจิ๊บชอบที่สุดเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักบาท นั่นก็คือการลงสกินแคร์ในช่วง golden minute หรือภายใน หนึ่ง นาทีหลังจากเราล้างหน้าค่ะ เพราะเนี่ยเป็นช่วงที่น้ำมันเคลือบผิวของเรานะคะ ถูกล้างออกทำให้ผิวของเราอะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายมากๆ การลงสกินแคร์ต่อทันทีเวลาที่หน้ายังหมาดๆอยู่ จะช่วยในการลดโอกาสประการผิวพังเพราะสูญเสียน้ำค่ะ ข้อนี้จิ๊บจะแนะนำให้ใช้ส่วนผสมที่ช่วยในการดึงน้ำกลับเข้าสู่ผิวอย่างไฮยาค่ะ เพราะเขาจะสามารถช่วยในการดึงความชุ่มชื้น เติมความชุ่มชื้นกลับเข้าสู่ผิวได้ทันที แนะนำให้เพื่อนๆลองหาอะไรที่เนื้อมีความบางเบา ซึมผิวได้เร็วนะคะ อย่างตัว Hyaluronic Acid Booster Serum ตัวนี้ของ ด็อกเตอร์ G ตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่ Nano Hya นะคะ ที่มีขนาดเล็กและสามารถซึมสู่ผิวได้ดีกว่า แต่ยังทำงานร่วมกับ Panthenol ที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นของผิวทั้งจากภายในภายนอกเลย นอกจากนี้นะคะ การลงสกินแคร์บนผิวที่มีความหมาดๆอะช่วยสกินแคร์ซึมสู่ผิวได้ดีกว่าการลงบนผิวที่แห้งค่ะ แค่เปลี่ยนเวลาการลงสกินแคร์นะคะ ก็เห็นผลที่ดีขึ้นแล้ว อีกอย่างที่จิ๊บไม่อยากให้มองข้ามนะคะ คือช่วงเวลาของการลงสกินแคร์ต้องเหมาะสมกับส่วนผสมของเขาด้วย เพราะมันจะมีส่วนผสมบางตัวนะคะ อย่าง retinol ที่เขาจะมีความไวต่อแสง เพราะฉะนั้นนะคะ บางตัวเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนดีกว่า ถ้าอยากใช้สกินแคร์ให้ได้ประสิทธิภาพของเขามากที่สุดนะคะ อย่าลืมดูเวลาของการลงสกินแคร์ด้วย trick ที่สองนะคะคือ power pairing การจับคู่สกินแคร์ให้ถูก เพื่อที่จะให้เขาอะทำงานแบบส่งเสริมกันและกันนะคะ ช่วยในการ boost ความเห็นผล ข้อนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นิดนึงนะคะ แต่เชื่อจิ๊บเถอะว่ามันจะ pay off มากๆ แต่ใครไม่อยากเสียเวลานะคะ หรือกลัวว่าจะสับสน จิ๊บแนะนำว่าลองหาสกินแคร์ที่เขาจับคู่สารมาให้อยู่แล้ว อย่าง Line Booster Serum ของ ด็อกเตอร์ G แบรนด์ดังจากเกาหลีค่ะ ลายนี้นะคะเขานำส่วนผสมดังๆ ที่มีงานวิจัยรับรองเยอะ มาพัฒนาต่อให้เป็นเซรั่มสูตรที่จึ้งสุดๆ อย่างตัว Retinol Pink Peptide ตัวนี้นะคะ ที่จิ๊บยกให้เป็น Retinol ที่จิ๊บชอบที่สุดในช่วงนี้เลย มีส่วนผสมของ Real Retinol และก็ Retinol Like แปด ชนิด จับคู่มากับเพปไทด์ตัวดังอีก ห้า ชนิดค่ะ ตัวนี้เขาจะช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวอิ่มฟู ช่วยในการลดริ้วรอย คือพอบอกว่ามี Real Retinol มี Retinol Like แปด ตัว ฟังดูเป็นสายโหดนะ แต่ตัวนี้เขาตั้งใจออกแบบมาให้เหมาะกับผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยน เพื่อนๆที่ตามช่องจิ๊บอะจะรู้ว่าหนึ่งในปัญหาที่จิ๊บเจอตลอดนะ คือใช้อะไรนิดๆหน่อยๆหน้าก็จะแดง หน้าก็จะแสบ หน้าก็จะคัน แต่ตัวนี้ตอนจิ๊บใช้นะคะ ไม่เจอปัญหาแบบแสบ คัน แดง แห้งลอกเลย เอาจริงๆจิ๊บรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วยซ้ำ และที่เห็นสีชมพูเนี่ยไม่ใช่แต่งสีนะคะ แต่เป็นส่วนผสมวิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยในการลดความอักเสบ เพิ่มความกระจ่างใส ไฮไลท์ของเขาอะคือเนื้อเลยทุกคน มีความบางเบาชุ่มชื้นมากนะคะ ใครที่มีภาพจำของ retinol ที่จะมีความแบบแห้ง มีความเหนียว มีความแบบหนืดๆเหนอะๆหน้านะ ลืมไปได้เลย ตัวนี้ เนื้อดีมาก เอาจริงๆนะช่วงที่ผ่านมาเวลาเพื่อนๆขอคำแนะนำจิ๊บว่าพี่จิ๊บคะมีแบบ retinol ตัวไหนแนะนำบ้างอะจิ๊บไม่ค่อยมีตัวใหม่ๆอะไรมาแนะนำเพราะเรารู้สึกว่าตัวอื่นที่เราลองนะคะ มันไม่ได้แปลกใหม่อะไร หรือว่าเราใช้ไปแล้วมันก็ไม่ได้เห็นผลดีเท่ากับตัวเดิมที่เคยใช้ แต่จิ๊บบอกได้เลยนะว่าตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำจริงๆ มากๆ แบบอยากให้เพื่อนๆได้ลอง อย่างสูตรของ retinol เนี่ยเขาก็จะมีการจับคู่ retinol กับ peptide ใช่ไหมคะ อีกสูตรหนึ่งนะที่จิ๊บรู้สึกว่าจับคู่ได้ดีมากๆ คือตัว niacinamide booster serum ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวรวบรวมสารดูแลสิว ผิวมันรูขุมขนกว้างแบบครบเครื่องมากๆ เขาจะมี บี เอช เอ นะคะที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวลดความอุดตัน มี niacinamide ที่ช่วยในการลดสิว ลดความอักเสบ ลดรอยแดงรอยดำ แล้วก็ช่วยในการกระชับรูขุมขน กับ Zinc พี ซี เอ นะคะที่ช่วยในการลดความมันส่วนเกิน ว่าง่ายๆนะคะ คือดูแลปัญหาสิวตั้งแต่ก่อนสิวเกิดไปจนถึงหลังสิวเกิดเลย คือส่วนผสมอย่าง niacinamide อะหลายๆคนจะชอบนึกว่าด้วยความที่เขาเป็นส่วนผสมที่ขึ้นชื่อว่ามีความอ่อนโยนนะคะ เราก็จะแบบเนี่ยใช้ไปเลยประโคมไปเลยนะคะ แต่อย่างส่วนตัวจิ๊บนะคะ เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย เวลาจิ๊บใช้ niacinamide ใน percentage ที่สูงๆอ่ะ จิ๊บจะชอบเจอปัญหาแบบแสบๆ แดงๆ เนี่ยบริเวณรอบๆ ตรงนี้นะคะ จิ๊บบอกได้เลยนะว่ามันมีน้อยมากๆ ที่จิ๊บจะเจอ niacinamide percentage สูงๆ ที่ใช้แล้วจิ๊บไม่รู้สึกระคายเคืองเลย ซึ่งตัวเนี้ยทำได้ นอกจากจะใช้สกินแคร์ที่เขาจับคู่ส่วนผสมแบบ power pairing ในตัวของเขาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะจับคู่สกินแคร์แบบ power pairing ใน routine ของเราด้วย เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของเขาค่ะ อย่างใน Line Booster Serum เองนะคะ จิ๊บก็มีโพยของส่วนผสมที่จิ๊บชอบจับคู่กันนะคะ เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์เนี่ยคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าไปอีก สูตรแรกนะคะจะเป็น retinol จับคู่กับ panthenol ค่ะ สูตรนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาผิวเรียบเนียน มีความแบบชุ่มชื้น glow ใส เพราะว่า retinol ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีนะคะ แต่บางคนอาจจะกลัวว่าใช้ไปแล้วมันจะมีความแบบแห้งลอกอะไรหรือเปล่า จิ๊บก็เลยแนะนำว่าสามารถจับคู่เขากับ panthenol ตัวนี้นะคะ ช่วยในการล็อกความชุ่มชื้น เติมความชุ่มชื้น แล้วก็เสริมปราการผิวไปในตัว พอจับคู่กันไปอย่างนี้นะคะ จะช่วยในการซ่อมผิวแล้วก็สร้างคอลลาเจนได้ดีกว่าการใช้ตัวเดียวๆ สูตรที่สองนะคะ niacinamide กับ panthenol ค่ะ สูตรลดสิวปลอบประโลมผิว เวลาสิวบุกอะสมัยก่อนจิ๊บจะชอบใช้สารที่แบบแรงมากๆนะคะ เราแบบอยากจะกำจัดสิวไปตั้งแต่ต้นตอ แต่ยิ่งทำไปอะรู้สึกว่าหน้ายิ่งพังนะคะ หน้ายิ่งแหกกว่าเดิม สิ่งที่ work มากๆสำหรับจิ๊บในการรักษาสิวนะคะ คือเราต้องเน้นเรื่องของการทำให้ผิวแข็งแรง แล้วก็ช่วยในการปลอบประโลมผิวไปในตัว ปลอบประโลมผิวเสริมปราการผิวนะคะ จับคู่กันใช้ดีมากๆ สูตรสุดท้ายนะคะ retinol กับวิตามินซีค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นสูตร โอ จี สูตรฮอตฮิตตลอดกาลนะคะ ของคนรัก skincare คือการใช้ retinol ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ใช้วิตามินซีในตอนเช้า แบ่งเวลาให้เขาไม่ตีกันนะคะ retinol จะช่วยในการฟื้นฟูผิว ส่วนวิตามินซีจะช่วยในการปกป้องผิวต่อต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินซีของ ดร G อ่ะไม่ธรรมดานะคะ เพราะเขามีเทคโนโลยี ทรี ดี วิตามินซีช่วยสามารถซึมสู่ผิวได้ลึกขึ้นได้เร็วขึ้น ในตัวนี้นะคะมีวิตามินซีเข้มข้น แล้วก็มี niacinamide นะคะ ช่วยในการปรับให้ผิวมีความกระจ่างใส ลดรอยจุดด่างดำ แล้วก็ช่วยในการดูแลรูขุมขนไปในตัว และเป็นวิตามินซีเซรั่มนะคะ ที่ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยทุกคน เหมาะมากๆกับการทาในตอนเช้า คือเขาไม่ไปกวนกันแดด ไม่ไปกวนเมคอัพที่เราจะลงหลังจากนั้น ถ้าอยากให้ส่วนผสมเดิมๆมีความปังขึ้นนะคะ อย่าลืมหาสกินแคร์ที่เขาจับคู่สารมาได้อย่างดี ทั้งในตัว formula เอง และก็ในตัว routine ค่ะ trick สุดท้ายนะคะ ข้อที่ สาม เวลาเลือกสกินแคร์อย่าดูแค่ส่วนผสมอย่างเดียว แต่ต้องดูที่เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมด้วยค่ะ เพราะต่อให้สกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ จะมีส่วนผสมที่ดีขนาดไหน ถ้าเขาไม่มีความเสถียรซึมสู่ผิวไม่ดีนำส่งสารไม่ดี มันก็ไม่เลิศอะอย่าง Line Booster Serum เขาใช้เทคโนโลยีสิทธิบัตรที่เรียกว่า V Booster ค่ะ พัฒนาโดยทีมวิจัยของ ดร G เป็นการใช้นวัตกรรมอย่าง Nano Oil Carrier Technology นะคะ ในการห่อหุ้มวิตามินที่สามารถละลายในไขมันได้ดี ช่วยในการคงประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เพิ่มการดูดซึมได้ดีกว่าเทคโนโลยีไลโปโซมทั่วไป พอนำมาใส่ในสูตรอะช่วยวิตามินซึมสู่ผิวได้ลึกขึ้นและรวดเร็วมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของส่วนผสมเดิมๆนะคะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม และถึงจะชื่อว่า oil แต่ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เนื้อของทุกตัวในลายนี้นะคะ มีความบางเบา เกลี่ยง่ายซึมไว ชุ่มชื้น แล้วก็layer กับสกินแคร์ตัวอื่นๆได้ดีมาก ถ้าอยากให้สกินแคร์ส่วนผสมเดิมๆที่ใช้นะคะ เห็นผลได้ดีขึ้น อย่าลืม สาม trick นี้ หนึ่ง. ลงให้ถูกเวลา สอง. จับคู่สกินแคร์ที่ส่งเสริมกัน สาม. เลือกสูตรที่ดีตั้งแต่ต้น เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ผิวที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะ ลิงก์และพิกัดต่างๆจิ๊บจะแปะไว้ให้ใน YouTube Shopping นะคะ แล้วก็ใน description box ด้านล่างด้วย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปวันนี้ได้ให้ประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย